สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง FinMyStyle กันอีกครั้งนะคะ โดยวันนี้นะคะ เรื่องที่ทางช่องเราหยิบมานำเสนอให้กับทุกท่านก็คือในส่วนของมุมมองทองคำผ่านทางนักวิเคราะห์จีนนะคะ ว่าเขามีมุมมองทองคำว่าสาเหตุที่มันมีการปรับตัวลดลงครั้งนี้เนี่ยมองอย่างไร และทิศทางทองคำจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ รวมไปถึงว่าแนวรับแนวต้านนะคะ ที่ทางช่องเราทำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านกันค่ะ ก็โดยบทวิเคราะห์ดังกล่าวนะคะ ที่ทางเราได้ไปศึกษามานะคะ จะเป็นบทวิเคราะห์จากทางธนาคารซูชางนะคะ หรือว่าซูชางหยินหางนะคะ ก็คือได้ไปศึกษาบทวิเคราะห์นี้มาแล้วเรามองว่ามันค่อนข้างน่าสนใจเลยอยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านกันค่ะ โดยอันแรกนะคะเขามองว่าการที่ทองคำนะคะมีการปรับตัวลดลงแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยที่ปราศจากสัจปราศจากสัญญาณเตือนใดๆนะคะ มันมีสัญญาณเตือนมาแล้วก่อนหน้านี้อะแล้วมันคือสัญญาณเตือนอะไรล่ะท่อนนี้ค่ะเดี๋ยวขออ่านให้ฟังในท่อนไฮไลท์นะคะ ก็คือเขาบอกว่า事实上这次下跌并非毫无征兆。回顾黄金近期的走势，自八月中旬以来，金价已累计上涨超过百分之三十。这种单边快速上涨本身就积累了巨大的回调风险。当金价攀升至历史高位区域时，任何风吹草动都可能成为压垮骆驼的最后一根稻草。ประโยคนี้หมายความว่าอย่างไรนะคะ เขากำลังบอกว่าสาเหตุที่มันมีการปรับตัวลดลงมาครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบ out of the blue หรือว่าเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะ คือถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในช่วงตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นไปแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งการที่มันปรับตัวเป็นแบบ one sided คือแบบปรับตัวขึ้นมาอย่างเดียวแล้วก็แรงอย่างเดียวใน สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขามองแล้วว่ามันก็เป็นหนึ่งในสัญญาณที่บอกเลยว่ามันจะกำลัง build up หรือกำลังฟอร์มตัวในการเกิด correction หรือการปรับฐานเกิดขึ้นในครั้งนี้เอง และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่มันมีเหตุการณ์ trigger เล็กๆ หรือมีเหตุการณ์ตกใจอะไรสักอย่าง ตลาดก็พร้อมที่จะเทขายแรงมันลงมา เพื่อมีการปรับตัวฐานตรงนี้นั่นเองค่ะอ่ะเขาก็เลยบอกว่ามันมีสัญญาณเตือนกลับมาหน้าแล้วนะคะ ที่ทองคำมีการปรับตัวขึ้นแรง ดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่จะมีการฟอร์มฐานขึ้นมา แล้วสาเหตุที่ทองคำมันปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงในช่วงก่อนหน้าเนี่ย มันเกิดมาจากอะไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เขาบอกว่ามันเกิดมาจาก其核心驱动力来自于市场对美联储降息预期的持续升温อะ อันนี้เขากำลังบอกว่าอะไร เขากำลังบอกว่าสาเหตุหลักๆเลยนะคะ มันก็มาจากความคาดหวังของตลาดที่มีมากขึ้นต่อการที่เฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย อ่ะหากใครอยากศึกษาคำศัพท์เพิ่มเติมว่าคำไหนคือคำว่าเฟดนะคะ เพราะในประโยคนี้อ่ะเราอาจจะไม่เห็นคำว่าเฟดเนาะเราสามารถย้อนกลับไปฟังได้ในคลิปก่อนหน้านะคะ เรามีการรวบรวมคำศัพท์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับ เวลาเราไปศึกษาบทวิเคราะห์จีนมานะคะ มุมมองทองคำตลาดต่างๆ และประต้านเนี่ย เราสามารถย้อนฟังคำศัพท์ดังกล่าวได้นะคะเผื่อท่านไหนอยากศึกษาภาษาจีนเพิ่มเติมนะคะอ่ะทีนี้เขาบอกมาแล้วนะว่ามันเกิดจากในส่วนของตัวมุมมองที่ตลาดคาดหวัง ว่าเฟดจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยต่อ แล้วนักวิเคราะห์จีนเนี่ยเขามองว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยกี่ครั้งล่ะอ่ะมาต่อกันประโยคถัดไปนะคะในท่อนสีเหลือง เขาบอกว่า美联储宣布降息二十五个基点，同时发布的点阵图显示，委员会成员预计年内还将继续进行两次个二十五个基点的降息อ่ะเขาบอกแล้วนะ ว่าเขามองว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่ออีก สอง ครั้ง ครั้งละ ยี่สิบห้า basis point หมายความว่าหมายความว่าการประชุมในรอบเดือนตุลาคมมานี้เองนะคะ แล้วก็ต่อไปในเดือนธันวาคมเนี่ยเฟดก็น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อครั้งละ ยี่สิบห้า basis point รวมแล้ว สอง ครั้งนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์จีนมองนะคะ ถามว่ามันสอดคล้องกับตลาดไหมนะคะ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยตลาดหลังจากที่มีการประกาศไอตัว ซี พี ไอ ออกมาที่ต่ำกว่าคาดตลาดก็ทางตลาดเองเนี่ยก็มองไว้ว่ามันน่าจะมีโอกาสเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในครั้งนี้ที่การประชุมในรอบเดือนตุลาคมนี้เนี่ยเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่ออีก ยี่สิบห้า basis point ก็สอดคล้องกับมุมมองทั้งทางสหรัฐที่มองคล้ายๆกันนะคะอ่ะถามว่าในส่วนของตัวการปรับลดอัตราดอกเบี้ยทองคำถ้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อทองคำอย่างไร สามารถย้อนฟังเหตุสาเหตุที่มันเกี่ยวข้องกันได้ในคลิปก่อนหน้านั่นเองค่ะอ่ะนอกจากในส่วนของตัวอัตราลดอัตราดอกเบี้ยแล้วเนี่ยอันสาเหตุที่สองที่นักวิเคราะห์จีนที่เขามองกันว่าทองคำปรับตัวขึ้นมาก่อนหน้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรอ่ะสาเหตุหนึ่งนะคะก็มาจากเอ่อ paragraph ที่สองแล้วนะคะก็คือ全球范围内风险事件频发也为黄金上涨提供了额外助力。美国政府关门风险持续发酵อ่ะคืออะไรนะคะ ก็คือกำลังจะบอกว่าเฮ้ยความน่ากังวลในส่วนของตัวเหตุการณ์รอบๆโลก global risk event ต่างๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย support ให้ราคาทองคำมันปรับตัวขึ้นมา เช่นอะไรล่ะ เช่น government ยู เอส government shutdown อ่า ยู เอส government shutdown ที่ยังคงไม่แน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบอย่างไรหรือเปล่าอ่าหากใครยังไม่ทราบว่า ยู เอส government shutdown คืออะไร สามารถจะไปย้อนฟังได้ใน สอง คลิปก่อนหน้านะคะ เราอธิบายอธิบายไปแล้วว่าอ่า ยู เอส government shutdown คืออะไรผลกระทบมีอย่างไรบ้างนะคะอ่าและอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามองไว้ว่ามันน่าจะมากระทบนะคะในส่วนของตัว เอ่อรัก support ในส่วนของตัวราคาทองคำไปได้นะคะ แล้วก็ใน paragraph นี้ต่อไปเองนะคะเขาก็มองต่อไปอีกว่ามันก็เป็นไปได้จากในส่วนของตัวรัสเซียยูเครนนะคะที่มันอาจจะมีการผลกระทบแบบเอ่ออาจจะมีการสู้รบที่ค่อนข้างรุนแรงขึ้นนะคะ ความไม่แน่นอนจากทางญี่ปุ่นที่มีการเลือกตั้งอันนี้เราไม่ได้อ่านนะคะ แต่มันอยู่ในวรรคนี้อย่าขอแปลให้ฟังเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวความกังวลในส่วนของตัวตะวันออกกลางด้วย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รวบรวมกันแล้วเนี่ยทำให้มันคือ global risk event ที่ทำให้ตัวทองคำมีการปรับตัวขึ้นมา และสาเหตุสำคัญอันที่สามเลยเขาบอกว่ายังไง เขาบอกกันมาในส่วนของตัว silver ก็คือเงิน เฮ้ย เงินมันเกี่ยวอะไรล่ะทำไมมันถึงมาเกี่ยวกับในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขออ่านให้ฟังละกันเนาะเขาก็บอกไว้ว่าในส่วนของตัวเงินเนี่ยมันคือ silver ก็คือเขาเรียกว่า白银นะคะ白银ตรงนี้เนี่ยเขามาว่าไง市场的异常活跃进一步提振了贵金属市场的乐观情绪อ่ะหมายความว่าไงหมายความว่าเฮ้ยการที่ silver ตลาดเงินเนี่ย silver market เนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นมา มันก็เลยส่งผลให้ภาพรวมของพวกเขาเรียกอะไรสินทรัพย์ metal market นะคะ มันทำให้ภาพรวมของพวกสินทรัพย์ที่เป็นพวก commodity พวกเงินทองคำเนี่ยมีการปรับตัวรวมขึ้นมาด้วยจากในส่วนของตัวที่ silver มันมีการปรับตัวขึ้นมา เอ้ยแล้ว silver มันปรับตัวขึ้นมาจากสาเหตุอะไรนะคะอ่ะสาเหตุแรกเลยนะคะ มันคือเกิดจากในส่วนของตัว一是全球绿色能源转型加速อันนี้คืออะไรสาเหตุแรกก็คือจากความต้องการในการที่ใช้พวกแบบพลังงาน green event มากขึ้น green พวกพลังงาน green energy กันมากขึ้น เป็นตัวผลักดันทำให้ silver เนี่ยมีความต้องการมากขึ้น เพราะอะไรล่ะ เพราะว่า silver เนี่ยมันก็ใช้ในพวกการทำ อี วี car ต่างๆนะคะ เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่มันเอาไปใช้ดังนั้นเนี่ย พอความต้องการในการใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น ความต้องการเงินก็มากขึ้น ความต้องการการใช้เงินมากขึ้น มันก็จะทำให้ภาพรวมอะสินทรัพย์ที่เป็นพวกสินทรัพย์พวก metal ต่างๆเนี่ยมันทำให้แบบมีความต้องการปรับตัวเพิ่มขึ้น ทองก็เลยปรับตัวขึ้นเอง และข้อสอง ข้อสองที่ทำให้เงินปรับตัวขึ้นเพิ่มขึ้นก็คือมาจากการที่ว่า二是美国可能对进口白银加征关税，导致白银提前向纽约转移หมายความว่าไง ก็คือในส่วนของตัว tariff นั่นเอง คือการที่สหรัฐเนี่ยเขามีการเพิ่ม tariff ขึ้นมาในการที่จะพวกเอ่อพวกนำเข้าในส่วนพวก tariff ในส่วนของตัวเงินแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้มีการที่ว่ามีการเร่งในการที่ซื้อเงินเนี่ยตุนไว้ก่อนนะคะซื้อพวกโลหะที่เป็นแร่เงินเนี่ยตุนไว้ก่อน มันก็เลยทำให้ภาพรวมแล้วเนี่ยพอมีความต้องการใช้เงินมากขึ้น เงินก็เลยปรับตัวสูงขึ้น ภาพรวมก็เลยดูเหมือนกับว่าเรา พวกเวลาเราเข้าไปสินทรัพย์เนี่ยทองคำก็ดูภาพรวมปรับขึ้นตามก็คือตามพวกสินทรัพย์ที่มีมูลค่าอื่นๆปรับตัวเพิ่มขึ้นมานั่นเอง นี่ก็เป็น สาม สาเหตุที่ทองคำตัวขึ้นมานะคะ อันแรกมุมมองการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดสองภาพรวม global global risk event ที่ยังมีความไม่แน่นอนอยู่และสามนะคะ ภาพรวมในส่วนของตัวการที่ว่าคนเริ่มมีการซื้อในส่วนของแร่เงินมากขึ้น เพราะว่าความต้องการไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานสะอาด แล้วก็มีการเรื่อง tariff ที่มีการเอ่อมีการตั้งขึ้นมาในส่วนของตัวแร่เงินแร่โลหะตรงนี้นะคะ ก็ทำให้มีการกักตุนกันไว้ ก็เลยทำให้ภาพรวมเนี่ยทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาตามตลาดนั่นเองอ่ะแล้วสาเหตุที่ทองคำปรับตัว ลงแรงนะคะ คืออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทองคำเนี่ยปรับตัว ลงแรงตรงนี้เนี่ยมันมันเกิดจาก อะไรนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะก็คือเกิดจาก 市场นะคะ情绪的过度乐观往往与往往预示着风险的临近临近。当基本面支撑不足以维持高位价格时，市场的脆弱性便会暴露无遗。อ่ะ อันนี้หมายความว่ายังไงนะคะ ก็คือหมายความว่าในส่วนของ การที่ เอ่อต้องสื่อก่อนว่าคือเขาเนี่ยกำลังจะบอกว่าในส่วนของตัวการที่ตลาดเนี่ยมันมีแบบค่อนข้างที่จะ overheat sentiment นะคะ overheat sentiment แล้วก็ประกอบกับว่า fundamental ที่มันยังแบบไม่ได้มีความแข็งแรงมากก็คือ market มันก็ค่อนข้างแบบค่อนข้างที่จะแบบอ่อนแอ เพราะว่า ทองมันปรับตัวขึ้นมาแรงเกินกว่า fundamental ที่วางไว้นะคะ แล้วก็ประกอบกับในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็นอย่างทางอ่าประโยคถัดมาอย่างเป็นในเรื่องของตัวอืม ตัวนี้นะคะก็คือเขากำลังบอกว่าอันที่สองเลยเนี่ยก็คือกำลังจะบอกว่าในส่วนของตัว เอ่อ อันนี้นะคะก็คือเขากำลังบอกว่า欧洲多国发布联合声明หมายความว่ายังไงหมายความว่าในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็นยุโรปเองนะคะก็มีการ support นะคะทางฝั่งสหรัฐเนี่ยให้มีการที่จะ support สหรัฐให้รัสเซียยูเครนหยุดยิงนะคะแล้วก็ภาพรวมแล้วเนี่ย เอ่อ ยู เอส government shutdown ก็อาจจะจบเร็วๆนี้ไม่ได้มีความที่น่ากังวลมากอันนี้คือเราแปลในส่วนของ paragraph นะคะไม่แค่เฉพาะท่อนสีเหลืองนะคะแล้วก็มองไว้ว่าในส่วนของตัว แรงที่จะ support ให้ทองคำไปต่อมันค่อนข้างมีน้อยลง เพราะว่าอ่ะเริ่มมีการหยุดยิงและ government shutdown อาจจะไม่ยืดเยื้อนะคะ แล้วก็ภาพรวมตลาดที่มีการ overheat ทองคำปรับตัวขึ้นมาแรงก่อนหน้าเนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกว่าอ่ะ fundamental ไม่แข็งแรงพอที่ทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นต่อ ก็เลยมีการปรับตัวร่วงลงมานะคะ แล้วก็สาเหตุที่สองเลยเนี่ย เมื่อกี้เราบอกไปแล้วเนาะเรื่องตัว ยู เอส government shutdown ที่ไม่ยืดเยื้อก็คือในท่อนสีเหลืองว่า美国政府关门危机很可能在本周内结束อันนี้ก็คือบอกไว้ว่าในส่วนของตัว government shutdown อาจจะไม่ยืดเยื้อต่อนะคะ แล้วก็อันที่สามนะคะก็จะมาจากในส่วนของตัวที่ว่า เอ่อ ในส่วนของตัวนี้นะคะก็คือเขากำลังบอกไว้ว่า ตัวอันที่สามท่อนด้านล่างนะคะก็เขากำลังบอกว่า黄金价格在持续上涨过程中积累了大量的浮盈盘ก็คือหมายความว่าคนก็เริ่มมามีการแบบว่าเอ่อการที่เขาปรับตัวขึ้นแรงมาคนส่วนหนึ่งก็อยากจะขายที่ทำกำไร อะก็คือภาพรวม fundamental มันก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ส่งต่อให้ตลาดที่ต้องแบบเออหันมาซื้อทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของคนบางส่วนเองเนี่ยก็อยากจะมีการที่จะอะขายทำกำไรออกมาด้วยนะคะอันนี้ก็เลยเป็นใช้ทำให้ตัวทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานั่นเองนะคะ แล้วเขาก็เลยมองว่าพอเวลาที่ทองคำมีการปรับตัวสะสมจีเหลมาแบบก็คือสะสมมาเอ่อสะสมขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยพอเวลามี trigger อะไรบางอย่างมันก็ไม่แปลกที่จะมีการ sell off เกิดขึ้นนั่นเองนะคะอะแล้วถามว่านักวิเคราะห์จีนเขามองว่านักลงทุนทองคำเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างนะคะสำหรับนะคะเรามาดูกันแรกก่อนเขามองไว้ว่าในส่วนของตัว long term investor นะคะว่า long term investor เนี่ยเขามองยังไงนะคะก็คือ 从中长期นะคะ从中长期呃视角来看นะคะ支撑黄金价格的诸多基本面因素并未发生根本性逆转นะคะอันนี้ก็คือเรากำลังจบไปท่อนแรกเนาะแล้วเขาก็บอกต่อว่า世界政治格局的深刻变革持续强化黄金的避险属性นะคะ อันนี้หมายความว่ายังไงนะคะก็คือเขากำลังบอกว่า เอ้ย long term investor เนี่ยก็ควรที่จะแบบ ถ้าเราลองมองในภาพแบบระยะยาวอะ ก็คือถ้าเราลองมองในแบบ long term outlook นะคะระยะยาวเนี่ย เฮ้ยทองคำมันก็ยังคงมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่นะนักวิเคราะห์จีนเขาบอกแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก็คือหนึ่งเลย geopolitical tensions ก็ยังคง support ว่าโกมันยังคงเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็คือภาพรวมแล้วเนี่ยมันก็ยังแบบ อาต่อให้ความกังวลในส่วนของตัว global risk event ที่จะมีการหยุดยิงมันอาจจะน้อยแบบอะมันอาจจะแบบมีท่าทีที่จะหยุดยิงมากขึ้นแต่โดยรวมแล้วเนี่ยการถือสินทรัพย์ปลอดภัยมันก็ยังคงดีอยู่เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะก็คืออะในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว เอ่อในส่วนของตัวเอ่อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเขาเรียกว่าอะไรภาพรวมไม่ว่าจะเป็นอย่างอืมเรียกว่าไงดีในส่วนของตัวพวกยุโรปต่างๆนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวพวกอ่าถ้าเรามองเจาะลงกันเป็นหนึ่งเนาะพวกภาพแบบไม่ว่าจะเป็นยุโรปเองนะคะเขาก็มีแบบมันก็ยังคงมีแบบมีความแบบ อ่า คือต่อให้มันจะมีการหยุดยิงอะ อย่างแบบรวดเร็วก็จริงแต่มันก็ยังคงแบบเราไม่มั่นใจอยู่ดีว่ามันจะยืดเยื้อไปต่อหรือเปล่านะคะมันก็ทำให้ความไม่แน่นอนตรงนี้เนี่ยทำให้ภาพรวมแล้วอะทองคำถ้ามองใน long term จริงๆอะ มองใน long term นะคะระยะยาวทองคำก็ยังคงเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ปลอดภัยก็คือยังหาอะไรมาทดแทนทองคำตรงนี้ไม่ได้ก็ยังมองว่าอะทองคำมันก็น่าจะมีการปรับตัวราคาขึ้นต่อนะแล้วข้อสองนะคะเขาก็มองไว้ว่าในส่วนของตัว สองเองเนี่ยเขาก็มองว่าในส่วนของตัวเหตุผลสปอร์ตนึงก็คือ全球นะคะ主要央行的宽松货币政策环境นะคะ环境政策นะคะ环境นะคะ增强黄金的保值吸引力คืออะไรก็คือเขากำลังมองว่าเฮ้ยทั่วโลกธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยมันก็ยังอยู่ในเฟสที่ว่าเอ่อ loose monetary ก็คือหมายความว่าไงก็คือยังอยู่ในว่า เรียกว่าเหมือนกับเฟดน่าจะมีความแบบธนาคารกลางต่างๆก็ยังอยู่ในช่วง cycle ระดับเบี้ยไม่ว่าจะเป็นอย่างยุโรปเองสหรัฐเองก็ยังอยู่ในแบบช่วงที่แบบ cutting rate cycle ก็คือน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อและการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี่แหละก็ยังทำให้ ถ้าเทียบแล้วการถือทองคำมันก็ยังน่าสนใจอยู่ในระยะยาวอะเพราะว่า environment ของทั่วโลกเนี่ยธนาคารกลางน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อนะคะและอันสุดท้ายเนี่ยเขาก็มองไปว่าในส่วนของตัว เขาก็พูดถึงว่าในส่วนของตัว美国นะคะ财政状况与去美元化趋势共同นะคะ巩固黄金的长期价值นะคะ价值นะคะ长期价值นะคะหมายความว่ายังไงหมายความว่าเอ้ยมันก็ยังมีความกังวลในส่วนของตัวเทรนด์ที่ว่าอะ ความไม่อยากจะถือในส่วนของตัว ยู เอส dollar dollarization เนาะใครไม่ทราบว่า dollarization คืออะไรสามารถย้อนกลับไปฟังได้ในคลิปก่อนได้นะคะ เพราะความกังวลตรงนี้แหละมันก็จะทำให้เป็นตัวผลักดันที่จะเข้าไปถือทองคำมากมากขึ้นนั่นเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วทองคำมันก็ยังมีมูลค่าในของมัน นะคะอะแล้วถ้าสมมติเรามามองในระยะสั้นกันบ้างนะคะระยะสั้นเนี่ยเขาเขามองกันยังไงนะคะ ระยะสั้นนะคะก็คือ从短期นะคะ视角来看นะคะมองมองในระยะสั้นกันบ้างนะคะก็คือ本轮下跌นะคะ的的幅度可能达到三百四百美元，这意味着黄金价格最低可能下探至三千九百到四千美元盎司区间นะคะ因此นะคะก็คือ投资投资者需要保持耐心，此时集中抄底可能。
面临较大波动风险นะคะก็คืออันนี้เนี่ยเขาบอกมาแล้วก็更明智的做法是采取定投的方式分步入场通过分散投资来降低整体石油成本成本นะคะอันนี้เนี่ยก็คือเขากำลังบอกว่าอะไรเขาก็กำลังบอกว่าเอ้ยระยะสั้นเนี่ย ทองคำตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามันอาจจะปรับตัวลงไป สามร้อยถึงสี่ร้อย เหรียญไปหยุดอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พัน นะคะ สี่พัน เหรียญสหรัฐนะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยก็คือเป็นมุมมองที่ว่าทองคำมันน่าจะอยู่ไปอยู่ยาวที่ สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พัน นี้ไม่น่าจะหลุดไปกรอบนี้นะคะ แล้วก็เขาก็มองไปว่าดังนั้นเนี่ย นักลงทุนที่อยากจะลงทุนเนี่ยก็ควรที่ต้องแบบเฮ้ยมีความแบบ เข้าใจนะแล้วก็แบบพยายามแบบอดทนนะคะก็คือพยายามที่จะแบบ เออไม่ควรที่จะซื้อแบบ lump sum buy ก็คือแบบซื้อไปเลยทีเดียวเยอะๆแต่ควรที่จะทำแบบใช้กลยุทธ์แบบ ดี ซี เอ approach มากกว่าก็คือพยายามซื้อถัวเฉลี่ยต้นทุนลงมาเพื่อที่จะลดพวก ความเสี่ยงแล้วก็พวกลดต้นทุนลงมาด้วยอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่เขาแนะนำนะคะก็คือว่าทองคำอาจจะไปที่ สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พัน เหรียญนะคะแล้วก็เอ่ออยู่ไปอยู่ตรงที่มีอาจการอาจมีการปรับตัวลดลงมาต่อได้นะคะแล้วก็มองว่าควรจะเน้นเป็นการซื้อแบบ ดี ซี เอ มากกว่าถ้าท่านไหนที่พยายามจะลงทุนแบบ เอ่อ short term strategy นั่นเองค่ะแล้วก็เขาก็ยังเน้นย้ำอีกนะคะว่า ในท่อนสุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกไปว่าในส่วนของตัว เอ่อเขาอยากจะให้นักลงทุนเนี่ยมองว่าในส่วนของตัวอยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามมองตัวทองคำเป็นการลงทุนระยะยาวมากกว่าแล้วก็ไม่อยากให้จะเก็งกำไรระยะสั้นแล้วก็มองไว้ว่าทองคำมันก็มีโอกาสที่จะผันผวนได้ก็อยากจะให้เข้าใจเออว่าสาเหตุอันใดแบบพื้นฐานของมันก่อนว่ามันปรับขึ้นเพราะอะไรลดลงเพราะอะไรนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่นักวิเคราะห์จีนเนี่ยเขามองกันมานะคะอ่ะแล้วถามกลับมาต่อว่าแล้วเรานะคะมีในส่วนของตัวมุมมองแนวรับแนวต้านเนี่ยเรามองในส่วนของตัวทองคำเนี่ยอย่างไรกันบ้างนะคะอ่ะ เรามาดูกันนะคะก็คือระยะสั้นเนี่ยเราก็มองไว้ว่าหลังจากที่ราคาทองคำมันมีการปรับฐานแรงจากแรงขายทางกำไรแล้วเนาะแล้วก็แล้วก็มีการทำขึ้นจุดสูงสุดใหม่เนี่ยนักลงทุนเนาะก็เริ่มกังวลว่าราคาอาจจะแบบ overbought หรือเปล่านะคะเราก็มองว่าระยะสั้นเนี้ยทองคำมันก็ยังแบบมีความผันผวนอยู่ค่อนข้างสูงนะคะโดยเรามองไว้ว่าทองคำเนี่ยมันควรที่ต้องยืนอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะถ้าไม่ผ่านนะคะอาจจะมาลงมาทดสอบที่ระดับ สี่พันหนึ่งร้อย เหรียญได้แล้วก็ถ้าหลุด สี่พันหนึ่งร้อย เหรียญก็อาจจะมา เจอต่อกันที่ระดับ สี่พัน เหรียญสหรัฐนะคะแต่ว่าถ้ามันยืนอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเนี่ยอีกแนวต้านที่ต้องยืนก็คือ สี่ พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะ ราคาทองคำมันถึงจะไปต่อ ระยะยาวก็ยังคงมองว่ามันก็ยังคงเป็นแบบแนวโน้มขาขึ้นแหละ เพราะว่าปัจจัยหนุนสำคัญไม่ว่าจะเป็นการซื้อทองคำจากธนาคารกลางเองความเสี่ยงเศรษฐกิจภูมิศาสตร์ที่มันยังคงมีความไม่แน่นอน แล้วก็ภาพรวมแนวโน้มดอกเบี้ยขาลง แล้วก็ค่อนข้างมองไปสอดคล้องกับทางนักวิเคราะห์จีนเนาะแล้วก็ให้แนวรับที่อะเมื่อกี้เขาของนักวิเคราะห์จีนมองไว้ว่า สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พัน เหรียญนะคะ เราก็มองแบ่งซอยย่อยให้กับทุกท่านเป็น step step ไปนะคะ ก็คืออันแรก สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าหลุดลงมา สี่พันหนึ่งร้อย ถ้า สี่พันหนึ่งร้อย นะคะเอ่อหลุดก็อาจจะมาต่อที่ สี่พัน เหรียญได้นะคะ แต่ว่าถ้ายืนตั้งแต่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยก็อาจต้องไปยืนต่ออยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะ ทองคำถึงจะไปต่อนั่นเองค่ะอะ อันนี้ก็เป็นแนวรับแนวต้านที่ทางช่อง FinMyStyle นะคะทำมาตั้งใจทำมาแบ่งปันให้กับทุกท่าน แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้นะคะ ก็ อะ หากใครนะคะสนใจอยากจะไปศึกษาคำศัพท์จีนเพิ่มเติมสามารถติดตามได้กันในคลิปก่อนหน้านะคะ แล้วก็หากใครมีคอมเมนต์หรือว่าสงสัยอยากรู้เรื่องใดเพิ่มเติมหรืออยากรู้มุมมองนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์จีนนักวิเคราะห์ไทยนักวิเคราะห์สหรัฐหรืออยากสงสัยเรื่องอะไรก็ตามนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้กันใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ฟัง FinMyStyle จนจบคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะไปติดตามกันได้ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง TikTok เองนะคะ แล้วก็ทาง Instagram Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง FinMyStyle กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ